เหมือนเดิมนะ FC
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พี กกอกนะคะ
หุ่นดีมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะตอนนี้
แม่บุญทินแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ศาลากลางนะจังหวัดมุกดาหารนะคะ
โอ้
หลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จเนาะ นี่ก็มาเจอเพื่อนๆนะคะ หลายหน้าหลายตานะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้เจอนะคะก็คิดถึงนะทุกคนเนาะ
อะไรมีกินแล้ว มีกินแล้วแม่บุญทินบอกคลิปก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำ
ก็เป็น
แต่ว่าแม่บุญทินก็
วันนี้ก็ถือว่า
ประจำนะ
เป็นวันดีนะคะ วันดีเนาะทุกคนก็มารวมตัวกันนะคะ ที่นี่นะมาให้กำลังใจลุงป้านะคะ
FC ทุกคน
ก็วันนี้ก็ขอให้มีข่าวดีนะคะเนาะ
ลุงพันมาค่ะลุงพันอยู่ข้างล่างเรานึกว่าแต่รถลุงเราตกใจ
ก็รู้ว่าจะทักแล้วค่อยว่าจะทักแล้วเห็นป้าย
เราเห็นป้ายเรา
แดงเขาก็เลย
ป้าแดงละว่านะป้าแดงก็มาแล้วลูก
มาแล้วนะคะทุกคน
เอ้าป๋าแดงมา ป๋าแดงมาแล้ว
นี่นะคะก็มีแอนนะคะ
14 ช่องที่ 14
แล้วก็
ช่องที่14แล้วนะคะ ของป๋าแดงนะคะ
มันทุกคลิปเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เราก็จะคอยนับช่อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ดูไม่ดูยังไงก็มีน้อยอยู่นะ
มันดูทุกช่องอยู่แล้วแต่
FC ก็สบายใจได้
มันเด้งดีมากเลยนะ
เออนี่นะคะ
ป๋าแดงหรือเปล่าป๋าแดงหรือเปล่าเนี่ย
น้องปานยังไม่มาเหรอ
เออ
พี่ให้ป้านอกมารถไทย
อยู่กับรถพี่ใหญ่ค่ะ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้
มาแล้ว
ปลามาแล้วนะ
แม่ค้า
นี่นะใช่รถป๋าแดงไหมเนี่ย
ทางเข้าบ้านลุงพลเนี่ยมาทีไรก็เสียงแจ้วแจ้วอยู่เมื่อก่อน
ใช่ไหมน่ะ
นี่นะคะพี่ก๊กน้องนิวเนาะก็นานแล้วไม่ได้เจอนะคะทุก
สาวปานมาแล้ว
14 แล้วป๋าแดง14
คน นี่เสือ
ไม่14สาวปานเมื่อกี้ลืมนับ
บอกงั้น15
15
ป๋าแดง คือเสือเขาจะเป็นคนที่นับช่องตลอดตั้งแต่สมัยไหน
เช็คช่อง
เช็คช่อง
มาเป็นอันดับแรก
ไม่คือเรารวมกันว่าวันนี้เราจะทายว่าประมาณ20 ช่องที่มา
คุณนัทธิยาขอบคุณที่มาครับ
อ๋อ
ว่ามันจะถูกไหม
ถ่ายกันใช่ไหมว่า มากันกี่ช่องวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
มันก็เลยรอลุ้นไง
คืออะไรครับคุณ
โอ้โจ๊กไม่ได้กินสักทีเลยเนาะ
มิโซก้า สวัสดีครับแม่ดาครับ
ฮะ โจ๊กยังไม่ได้กินสักทีเลยนะ
อันนี้แม่ดานี่เป็นแม่ค้าคนแรกที่
มันหาย
ฮะ
เอากล้วยไปขายที่ตลาดน้อยบ้านลุงพล
ร้อนแล้วเนี่ย ดูสิจอยเป็นแม่ค้าคนแรก
ขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย
ผมเป็นคนสัมภาษณ์
ที่ขายของหน้าบ้านลุง
ขอบคุณหลายๆ
เหรอครับ
เดี๋ยวพายายนี่ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ ที่ก่อตั้งเป็นตลาดน้อยหน้า
อ่ะ
ใช่
บ้าน
จะว่าอันนี้นะว่ากี่ตัวนี่
จุดเริ่มต้นเลย
สวัสดีค่ะ
ใช่
หล่อเลยหันหลังแล้วค่อยจะ
เห็นรถใหม่พี่ไทยบ้านนอกหรือ
ว่า
จำไม่ได้เลย
ยัง
แม่ดาไป
โอ้
ขอบคุณหลายๆ
เวลาแม่ดามาที่ไรนี่
รถใหม่พี่ไทยบ้านนอกนั่นน่ะ
โอ้
ลืมพังมายัง
FC
ฮะ
วะ
รถใหม่พี่ไทยบ้านนอกนั่น
เวลาแม่ดาลาก
คอยบ่มีเงินซ่อมมายางอยู่ในนี่คอยขึ้นอุกอยู่นี่
การซ่อม
ยายดาไปมันสิหมดเวลาเด้
สร้างหน่อยใช่ไหม
แม่ดาไป
มันจะดับไปมันจะหมดเวลาได้แกว่านะ
ก็ได้มาไม่ได้ฟังอีล่าใครเรือชวนผมมาลงโรงแรมเนี่ย
จะไปไหนกัน
ไปโรงแรม
โอ้แม่ดาชวนไปโรงแรม
จะไปกันสองคนน่ะ
แมน
ค่ะ
ไปโรงแรม
โอ้
เราลืมโทรศัพท์
แม่ดาชวนลุงพันธุ์ไปโรงแรม
ลูกดาไปเลยนะ
ใครลืมโทรศัพท์แม่ดาเหรอ
แม่ดาประจำเลยแม่ดา
ประ
ประจำ
ประจประจำ
จำเลย
อยู่ที่ไหนก็ประจำ
บอกอยู่อย่าลืมอย่าลืมค่อยบอกแล้วว่า อย่าลืมคนนี้บอกว่าให้ขี่
อ่า
แม่ดา
สามล้อไปเอา
แม่ดาลืม
อ่า
ก็ทำ
แม่ดานี่ขึ้นเขาปีนต้นผักหวาน
ทำโทษ
ยังน้องเอ๋ย
เก่งมาก
ดาด้าลืมโทรศัพท์นะ
พี่รออยู่ ที่สาร
ดาด้าลืม
ชวนลุง
กลางเนาะ
โทรศัพท์
พันธุ์
อันนี้สารกลางเนาะ
ให้ลุงพันธุ์ไทยบ้าน
ให้
คือ
นอกพา
เขามาส่ง
ผมจะ
ไปเอา
ที่สาร
รู้จัก
นะคะ
กลางหน่อยเด้อ
แม่ค้ากกอกกับผมจะ
เวลา
อ่า
รู้จักนะ
เขาเก็บไปให้อยู่มั้ง
ให้เขามาส่ง
ไปนั่งกินข้าวอยู่
โรงแรมน่ะโทรศัพท์ใครคะนอนมังงังอยู่นี่
กับทุกร้านเลย
โทรศัพท์ใครนอนบ้างอ่ะ
โอ้เขาโทรศัพท์เสือโทรศัพท์เสือ
นี่ เอ้า
ลงคลิปไว้ลงคลิปไว้
โอ้ ย
มันเป็นจุดที่สัญญาณดี
ดอกไม้กำลังจะมาส่งขอบคุณค่ะ
บาเขาเหยียบแล้วพอแห้ง
โอ้
รอ
วันนี้เอา
บรรยากาศแบบ
รับอยู่นะคะ
ข้าวโพด
นี้นี่
อ๋อ
ได้
นานแล้วนะที่เราไม่ได้มาเยี่ยวเยี่ยวกันอยู่
สัญญาณเข้าตรงนั้นใช่ไหม
พอลลี่มาแล้วพอล
แบบนี้
กลาง
ลี่มาแล้วเพื่อน
ตรงที่ลานจอดรถเด้อ
โอ
มาแล้
นะคะ
ว ไปส่องต่อ
้
ตั้งใจให้ครับคุณเอ
อ่ะมาแล้วนะทุกคน
ขอบคุณครับคุณโ
FC ที่น่ารัก
เอ๊ะเมื่อกี้ 17แล้ว
เดี๋ยวไปดู
ไม่
ว่าพอลลี่เอาอะไร
พี่แอน
เอา 15
มานะทุกคน
16
เย่เย่
รอรุ้นกัน
พอลลี่16พอลลี่ช่างตั้ม นับช่องเดียว
ช่องใหญ่ แห่งสี่กอ
ใช่เพราะว่าเขามีสองช่องไงช่างตั้มด้วยไง เออผัวเมียสวนยางด้วยไง17ได้ข่าวว่ามีใครเลี้ยงอะไรวันนี้ แม่วันนี้มีใครเลี้ยงอะไรได้ข่าวว่ามีเลี้ยงอะไร ทางตามแต่งตัวหล่อมากเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูนะรถคันนี้ขนอะไรมา
ช่องใหญ่แห่งกกอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพอลลี่
โอ้โหเสื้อลายดอกทั้งสองเลย
สวัสดีค่ะ หนุ่มเกาหลี
โอ้ยคนมาเต็มรถเลย
โอ้โห
โอ้โห
พี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
มาขอแรงผู้ชาย ใครเป็นผู้ชายคะ
เขาขอแรงผู้ชายหน่อยค่ะวันนี้ใส่เสื้อคล้ายๆกันด้วยนะคะวัน
โอ้โห
ผู้ชาย
นี้
แต่งตัวสลอเลยนะ
ชาย
รอเลย
แต่เขาหล่อตลอดแหละช่างตั้มอ่ะ
แม่พีขอหน่อยอ่ะ
ฮะ
ฝาก
ผู้ชายผู้ชายค่ะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
เราจะลงตรงไหน
ผู้หญิงยกไม่ได้นะมดลูกเคลื่อนนะ
ตรงที่เดิมเราเคยไว้ตรงร่มนู้นนะ
จ้ะ ถ้าผู้ชายก็จะใส่เลื่อน
เดี๋ยวออกมา
รถกันเน่นขนาด FC มาน้ำกัน 800 กว่ารถ
ใส่ลดน้ำหนักไปด้วย
นะ
แข็งก่อน
วางก่อน
เอาเข้าร่มเอาเข้าร่มเลย
วางก่อนเอารถไปเลยเหรอ
เข้าร่มเลยตอนนี้เราต้องหาร่มอยู่แล้ว เราต้องหาร่มอยู่แล้วตอนนี้พี่น้อง
อืม
โอ้โหมาเป็นคันเลยพี่น้อง มาเป็นคันเลย วันนี้มี FC บอกจองไอ้นั้นอยู่นะ อะไรอะหลวงปู่ศิลาอะไรนะ
โอ้น่าสนใจจัง
แล้วรอ
เดียว จำได้ไหมเนี่ย
เอานั่นไงเสือเดี๋ยวดินแดง เดี๋ยวดินแดงก็มาแล้ว
ป่าแดงก็มาแล้ว
เดี๋ยวดินแดงมาแล้วนะคะ ก็เป็นที่10
คุณนะคะหลายๆช่องเลย
8
ก็มั่งหน้าหลายตาเนาะก็ถือว่าเป็นวันรวมนั่นแหละรวม YouTube ใช่นะคะ
มันรวมเนาะ นู่นป่าแดงก็มาแล้วค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนาน
หมูแดดเดียว
โอ้
เมื่อคืนนี้ดูช่องพี่แดงอยู่เห็น
เพราะว่าหนูจะเอาใช้
ต้องเอาอาหารออก
เอาอาหารออกใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
วางตรงนี้มันจะน่าเกลียดไหม
โอ้เขาเลี้ยงเต็มที่เลย
วาง
FC เลี้ยงเลย
วางข้างบน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
วางตรงนั้นดีกว่าพอลลี่เออตรงนั้นแหละโอเค
มันจะมีหญ้ามีอะไรด้วย
วันนี้ใครไม่ต้องซื้อข้าวเลยนะ
โอ้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
โอ้วันนี้เราไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เยอะขนาดนี้ไม่ต้องซื้อ
เออ
โอ้
แกก็นึ่งข้าวเหนียวมาให้แอดแอนกินด้วยนะเจเจนะ
เตเต
เจอด
ไม่อดไม่อดมีแต่ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่ามีข้าวเปล่าติ๊บ
เห็นไหมไม่อดเจครับไม่อดครับข้าวเหนียว
ได้อยู่ได้อยู่
นะเขาห่อข้าวเหนียว
ป๋าแดงก็มาสวัสดีค่ะเสียสวนยาง
อันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ ฮะ
แล้วก็มีน้ำแข็งมีน้ำนี่ก็
เสียสวนยาง
โหดูสิ
เจ
ตำแจวคือฝีมือ
ป๋า
ว่า
ทาง
ป๋า
ยังไง
เจก็มี
ฮะ ตำแจวบ่
ยูทูบเบอร์กกอก
น้ำแพ็คมาหน่อยวัน
ฝีมือช่างตั้ม
กำลังใจลุงพล วันนี้
แล้วช่างตั้มตำแจ่วเองบอก
ฟังคำที่ป้า
โอ้ย
อันนี้เอาใส่เลยใช่ไหมน้ำแข็งอ่ะ
ที่น้องชมพู่นะครับ
ใส่เลือดห้าออกหมดแล้ว
ยายสมอนเร็วๆเอาออกค่ะเดี๋ยวออกค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ไปไหม
เขาถามอยู่ยายรีบไป
อะไรของใครอ่ะ
ยายเขาถ่ายแล้วนะ
คำลี่ของใครเนี่ย
แค่มารียายหมอนแล้วคำพอบทตะมือเขามา
นี่แหละข่อยกำลังลงไลน์อยู่
อ๋อ
มี
เข้ามา ทางศาลากลางที่ลานจอดรถได้เลยค่ะตรงเต็นท์มีสีฟ้าฟ้าสีขาวค่ะพวกเราอยู่ข้างๆตรงนี้แหละ
ราคาที่ศาลเลยหรือ
ใช่ค่ะอยู่ในศาลากลางไม่ใช่อยู่หน้าศาลนะเพราะพวกเรายังไม่ได้ไปที่หน้าศาลค่ะพี่มาได้เลยค่ะหนูกำลังมองหาดอกไม้อยู่
อันนั้นบงหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
จอดนี่นะว่าคนแอบมือก็ได้ แล้วก็ไปหาจอดคนละกูมือบงจอดมา หาคาเฟ่แล้วดิ
ยัง
น้ำแข็ง ไปคนนึงมอเตอร์ไซค์ คงจะไปมัน
ยังไม่ได้เทน้ำแข็ง
ทำไม่เทต้องแกะขวดน้ำออก
แอนยืนบังช่องช่างตั้มเอ้า
แกต้องใส่ขวดก่อนไหม ใส่ขวดก่อน
ช่องช่างตั้มอยู่ไหนไม่
ต้องน้ำใส่ก่อนแล้วน้ำแข็งใส่ทีหลัง
ช่องช่างตั้มอยู่ไหนอะ
อย่างนั้นดีกว่า
ข้างหลังหรือเปล่าอันนั้นหรือเปล่าแอน
ไหน
อันนั้นไหม
ไม่อันนี้ของยายสมอน
ตัวนู้นเหรอนู้นเหรอ
ไหนใครยืนบังช่องช่างตั้มคอยไม่ได้ไปยืนทางนู้นเด้
ก็ไม่มีใครบัง
FC ก็ไหนเรามองผิดคนหรือเปล่า โอ้ยอย่ามาว่าข่อยเลยคอยยืนอยู่ทางที่
โอเคนะคะช่างตั้มก็
ใจเด้ออย่าว่าข่อยนะข่อยไม่ได้ยืน
มีนะคะ ข้าวเหนียวนะหมูทอดนะคะ
ข่อยยืนอยู่ทางนี้ผู้เดียวนะ
แล้วก็ น้ำด้วย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
ดอกไม้จากแอปทานตะวัน
แอนแฟมิลี่
ใช่ค่ะ
เอารถ
มีสองดอก
อ
รับดอกืไม้ก่อน
ม
จ้ะน้องทานตะวันมาถึงแล้วนะน้องนะ
จะ9 โมงแล้วค่ะครับคุณมนลวี
จ้ะดอกทานตะวันด้วยค่ะสวยมากเลย นี่นะคะดอกไม้ให้กำลังใจลุงกับป้านะ
9 โมงลุงก็เข้าไปด้านใน
แอนให้เขาถ่ายรูปส่งงานก่อนแอน
คะ
หล่อเหมือนเดิม
เอาถ่ายรูปส่งงานก่อนค่ะเราก็ส่งงาน <laughs> เจ้าภาพด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะ
ตามดูตลอดเลย ดูแค่จ้ำดัง
น้องทานตะวันคะ
พอก่อนไหม
ได้รับแล้วนะนี่ไง
พอก่อนไหม
ช่องเราช่องเดือดอย่างเดียว
นะคะค่ะ ได้รับแล้วนะคะ
อารมณ์ดี
นี่ค่ะส่งกำลังใจให้ลุง ทีมงานทนายลุงป้าด้วยนะคะนี่
ให้กำลังใจลุงพลด้วยครับผมคุณรับสวัสดีนะครับ
ก็มีของทีมทนายหนึ่งช่อแล้วก็ของลุงป้าหนึ่งช่อ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
สวยมากเลยนะของจากทานตะวันจ้า
ใจสวัสดีนะครับ
จากน้องทานตะวัน
สดๆเลย โอ้ยดอกไม้